โอ้มื้อนี้มีฝรั่งมาร้านส้มตำข่อยพี่น้อง
อืมเอาส้มตำครับ ส้มตำใส่ถั่วลิสงครับ
ใส่ถั่วลิสง
ไม่ใส่ถั่วลิสงก็ได้ครับ <laughs> และอยากกินลาบไก่ คุณมีข้าวเหนียวไหม
มีค่ะ
อ่าเอา
เอากี่บาทคะเอา5 บาท10 บาท
โอ้10 บาทครับเป็นหิว
เอา 10 บาท เป็นหิว
ใช่
โอเค เดี๋ยวทางร้านมีโปรโมชั่น เดี๋ยวแถมเนื้อทอดให้ด้วยนะคะ
เนื้อทอด โอ้
Yeah, I have promotion. I free for you.
อร่อย ฟรี
Yeah, free promotion because you เป็นฝรั่ง
โอ้โอ้
I ชอบฝรั่ง
อ่า
Yeah.
ขอบคุณครับ
โอเค
อืม
wait 20 minutes.
20
20 นาที
นาที
Yeah.
Why ทำไม
I must make first.
อ่าโอเค
อ้าว เสิร์ฟแล้ววันนี้ เสิร์ฟเสิร์ฟพี่น้อง เสิร์ฟเสิร์ฟลาบไก่ผสมเป็ดพร้อมเนี่ยฟรีได้นี่เนื้อทอดให้ฟรีขาเป็นฝรั่ง อันนี้ก็ส้มตำพี่น้องเอ้ย ผักกรอบๆนะจ๊ะนะจ๊ะ อาหารมาแล้วค่ะ คุณฝรั่งคะ
อ่าขอบคุณครับ
ค่ะ กินด้วยได้ไหมคะ
อืม หอมดี
กินด้วยได้ไหมคะ
กินกินไว
I can กินด้วยไหม
แค่ได้
โอเค but you play นะ
ได้ ครับ
I ไม่ play นะ you ต้อง play
โอ้
<laughs> เข้าใจไหม
โอเค
โอเค
โอเคโอเค
you take care me โต
ไม่เป็นไรครับ
โอเค
นั่งนั่งกิน
นั่งนั่งนั่ง
นั่งกิน
<laughs> โอเค โอเค นั่งนั่งโอ้พี่น้องมึงเนี่ยเด็กกี้เขาฟรี เป็นไหมค่ะอยู่ดีๆกับสิได้ผัวฝรั่งกับบัดนี้ละจ้ะ ฝรั่งแวลาน
ข้าวเหนียวไหม
<laughs> เอาข้าวเหนียวค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาค่ะ พี่น้อง มาเด้อเมื่อกี้เขาน้ำข่อยมันข่อยตะกี้เขาก็ฝรั่ง <laughs> เดทแรก เดทแรกข่อยกะพาฝรั่งกินส้มตำได้บ่วะบ่เนาะ The first date I take you eat ส้มตำไหม No.
ไม่ใช่
จำไม่ได้ว่ากินหยังมื้อนี้เนี่ยบ่ฮู้สิจัดอิหยังก่อนเลยพี่น้องส้มตำ
ส้มตำเป็ดเป็ด
ลาบไก่
อืม อร่อย
บังเนื้อ ลาบไก่ข่อยก็กลืนนะเบิดล่ะพี่น้อง อันตะกี้เราก็บ่กินเครื่องในเลยทีนี้เราก็กินน้ำเบิดล่ะ
เนื้อทอด ฟรี
ฟรี Get free because หล่อฝรั่งหล่อ
ขอบคุณครับ
ก็เลยให้ฟรี อยากได้ ซอส
อร่อย
<coughs> อร่อยไหม Plenty chili here.
Is it?
Yeah.
Okay. Not too bad.
อันนี้อร่อย Little bit
It's crispy.
crispy.
Yeah.
สภาพมันแตก เฮ็ดงานมัน เครื่องดูด มันครัวมันเสีย มันก็บ่ดูด ควันมันก็เข้าหน้าเข้าตาเข้าผมพี่น้องดูสภาพดูไม่ได้เลย ค่ะ
แซ่บแห้ง
ฮะ
แซ่บแห้ง
แต่อ้าวฝรั่งทำไมพูดไทย
พูดภาษาอีสาน
พูดภาษาอีสานด้วย จะเอาเมียไทย เอินไทยให้ถ่องแท้ เวลาถูกเมียไทยนินทาจะได้ด่ากลับถูก ฝรั่งบอก <laughs> ครับ บ่ได้ตั้งโต๊ะแบบเสียต้นเหรอ ส่วนใหญ่กินไผกินมันมา4-5 มื้อแล้วพี่น้อง ข้อยเลิกงานมาคือแต่เช้าข้อยบ่ได้กินข้าว ข้อยก็มากิน มา2 ไป 3ข้อยก็อิ่มบัดนี้ เฮ็ดให้บัว มันนี่2 ทุ่ม 3 ทุ่มข้อยหิวอีก ข้อยก็ทอดไข่ต้มมาม่า หนูชอบไอเนี่ย chicken เป็น big piece ครับครับครับ
You start sweating when spicy. My nose start running. <laughs>
40 เม็ด ถ้าจกส้มตำไม่ได้ใจข่อยแห้งวะ หมูกินส้มตำข่อยเนี่ย เอาไหม
Yeah.
เอาอีกไหม
Niet.
อีก อ๋อ แซ่บๆ ตอนคืออยากลาบ ไก่ ใส่เครื่องในหัวใจตับกิน มาสาม มันเป็นสามมื้ออาทิตย์หนึ่ง แต่ว่า กับว่าท่านมีอารมณ์เผ็ดแต่ว่าคำว่ามีอารมณ์เผ็ดนี่ก็คือบ่แซ่บทันที ใบบักกูดทอด มันชอบกรอบแบบ มันถึงน้ำลาบ เผ็ดเหรอ
Pep.
<laughs>
I get a red face.
อิ่มแล้วไปอ่ะ ใส่เอาใส่เอา ข้าวเหนียวคันซื้อเอานี่คือ10 บาท สิคอยกินนะ มื้อคืนตอดกันหน่อยนึงครับผัว แต่กี้ข่อยเป็นคนตอดที่แบบถ้าทะเลาะกันแล้วข่อยสิเงียบ แต่ข่อยได้ผัวผู้นี้ข่อยทะเลาะกันแล้วข่อยสิเคลียร์ แต่บ่เถียงกันไหนแต่ว่าเคลียร์แบบซีเรียสนะซีเรียสนะ เพราะยังน้ำตาไหลเว้ย
Off screen. <laughs>
เผ็ดหลายขี้มูกแตก
Zo.
หน่อพึ่งจากเมืองไทย20 เม็ด ลองกินคือเมียให้แหละ อ่ะพี่น้อง อิ่มแซ่บ
Now start to get in.
เนาะ
But still, wow.
บ่มูสิกิน
There.
เดี๋ยวก็เผ็ดอยู่ดอก ไม่อาบน้ำสระผม เพราะว่า หยุด3 มื้อ ไปแล้วพี่น้อง นี่จ๋าก่อนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
Nice to see you.
Nice to see you, เมียฝรั่ง
เมียฝรั่ง ไปแล้วเด้อ